เซ็นทรัลพัฒนาทุ่มงบ 700 ล้านบาทจัดแคมเปญ The World Great Celebration 2025 ชูไฮไลท์ซานตาคลอสตัวจริงเยือนไทย งานนี้เรียกได้ว่าจัดแคมเปญใหญ่ส่งความสุขทั่วไทยกันค่ะ โดยเซ็นทรัลพัฒนาได้ทุ่มงบกว่า 700 ล้านบาท ในการปลุกกระแสท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลส่งท้ายปี ในแคมเปญ The World Great Celebration 2025 เฉลิมฉลองเทศกาลแห่งความสุขระดับโลก โดย transform ศูนย์การค้าเซ็นทรัลทั่วประเทศเป็น Santa Village Theme Park Experience ครั้งแรกในไทยกับซานตาคลอสตัวจริงค่ะส่งตรงจากซานต้าพาร์คเมืองโรวาเนียมีประเทศฟินแลนด์ โดยมีไฮไลท์ The First Art Toy Christmas Decoration in the World ค่ะ ซึ่งได้มีการผนึกกำลังกับพันธมิตรครั้งยิ่งใหญ่ ภายในงานค่ะ ได้รับเกียรติจากดรณัฐกิจตั้งพูนสินธนากรรมการผู้จัดการใหญ่สายงานการตลาดบริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชน ร่วมพูดคุย พร้อมด้วยคุณเอวา คริสตินา กัวยา ซานโทโปรลอส เอกอัครราชทูตสาธารณรัฐฟินแลนด์ประจำประเทศไทย คุณนิธิศรีแพรรองผู้ว่าการด้านสื่อสารการตลาดการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย โดยครั้งนี้จะนำซานตาคลอสตัวจริงที่เป็น True Spirit ของเทศกาลคริสต์มาสมาเยือนไทยครั้งแรก ให้ทุกคนได้สัมผัสบรรยากาศเสมือนอยู่ในหมู่บ้านซานตาคลอสกันค่ะ นอกจากนี้ยังเปิดตัว Art Toy 23 character จาก 11 artist พร้อมกันนี้ยังตื่นตาตื่นใจกับไฟประดับนับล้านดวงบริเวณหน้าลานเซ็นทรัลเวิลด์กันค่ะ โดยแคมเปญ The World Great Celebration 2025 จะมีขึ้นในระหว่างวันที่ 1 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 5 มกราคม 2568 ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลทุกสาขาทั่วประเทศ โดยคาดว่าจะกระตุ้นเศรษฐกิจในช่วงไตรมาสสุดท้าย โดยคาดการณ์ว่า traffic เพิ่มขึ้น 25-30% กันค่ะ
วันนี้เป็นการแถลงข่าวนะครับในเรื่องของ The Great Celebration 2025 เนี่ยคือช่วงสิ้นปีเนี่ยเป็นช่วงสำคัญของค้าปลีกนะฮะที่เราต้องทำกิจกรรมในการที่จะดึงดูดทั้งนักท่องเที่ยวชาวไทยต่างประเทศเนี่ย มาที่ศูนย์การค้าเรามาที่ประเทศไทยนะฮะปีนี้เป็นปีพิเศษจริงๆนะครับที่เราได้จัดเรียกว่า decoration เรียกว่า the world first art toy decoration นะฮะครั้งแรกของโลกนะครับที่เราเอา 11 ศิลปินนะฮะมาทำ Art Toy 23 Character เนี่ยในรูปกับ Santa Village ครับที่สำคัญคือว่าทุกศูนย์การค้าของเซ็นทรัลเนี่ยเราได้จำลอง Santa Village จากประเทศฟินแลนด์เนี่ยเอามาทำ decoration ที่ ศูนย์การค้าเราทั่วประเทศ42 แห่งทั่วประเทศนะครับแล้วก็เราต้องการที่จะสร้างเนรมิตเนี่ยให้ ศูนย์ Santa Village เนี่ยมีประสบการณ์จริงนะฮะเราก็ร่วมกับศิลปินนะฮะทั้ง Proxy นะฮะแล้วก็ทั้ง character ต่างๆที่เราสร้างสรรค์ขึ้น6 character ขึ้นมาเนี่ยเพื่อที่จะมอบความสุขให้กับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศเนี่ยที่มาสู่การค้าเราครับ
วันนี้นะครับททท.ก็ถือเป็น partner ถือเป็นส่วนหนึ่งนะครับสำหรับการผลักดันให้เกิดการจัดกิจกรรมครั้งนี้นะครับ ซึ่งก็สอดคล้องกับนโยบายรัฐบาลนะครับ ที่เมื่อเช้าเพิ่งได้แถลงข่าวไปเหมือนกันเกี่ยวกับเรื่องของ Winter Festival นะครับที่ทางรัฐบาลต้องการที่จะสร้างบรรยากาศนะครับตอกย้ำถึง บรรยากาศฤดูการท่องเที่ยวที่กลับมาเริ่มขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับสอดคล้องกับการพยากรณ์อากาศของกรมอุตุที่บอกว่าวันนี้เป็นวันแรกของฤดูหนาวอย่างเป็นทางการนะครับดังนั้นเนี่ยก็ต้องการที่กระตุ้นให้ทั้งคนไทยนะครับเดินทางท่องเที่ยวในประเทศนะครับแล้วก็นักท่องเที่ยวจากต่างประเทศเดินทางมาท่องเที่ยวเมืองไทยนะครับซึ่งก็ถือว่าเรื่องของคริสต์มาสเนี่ยก็เป็นวัฒนธรรมสากลนะครับที่เราสามารถเฉลิมฉลองร่วมกันได้ทั้งคนไทยและคนต่างประเทศนะครับดังนั้นการที่เซ็นทรัลได้จัดงานนี้ขึ้นมาเนี่ยนะครับก็จะช่วยกระตุ้นให้การรับรู้นะครับว่าประเทศไทยของเรานะครับยังมีความน่าสนใจอีกมากมายนะครับในเมืองน่าเที่ยวต่างๆนะครับซึ่งก็จะมีกิจกรรมที่เรียกว่า Five Must Do in Thailand นะครับที่ทุกคนจะต้องไปสัมผัสมันจะเป็นเรื่องของ Must Taste ก็คือเรื่องอาหารการกิน Must Try คือกิจกรรมต่างๆนะครับ Must Buy คือเรื่องของซื้อของฝากซึ่งสามารถไปซื้อได้ทั้งที่ชุมชนและก็ที่ห้างสรรพสินค้านะครับเรื่องของ Must See คือเรื่องของการแสดงและอีเวนต์ต่างๆนะครับรวมถึงเรื่อง Must See ก็คือเรื่องของแหล่งท่องเที่ยวสำคัญนะครับ unseen ต่างๆดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราจัดกิจกรรมครั้งนี้นะครับก็จะเชิญชวนให้คนไทยออกเดินทางไปท่องเที่ยวนะครับไม่เพียงแต่อยู่ที่กรุงเทพเท่านั้นในเมืองน่าเที่ยวต่างๆนะครับอีก 11 หัวเมืองที่มีเซ็นทรัลตั้งอยู่เนี่ยก็ถือว่ามีความน่าสนใจในเรื่องของการท่องเที่ยวด้วยนะครับก็คาดว่าปลายปีนี้นะครับก็เป้าหมายทางการท่องเที่ยวของเราก็คงจะเป็นบรรลุผลนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนักท่องเที่ยวต่างประเทศเดินทางมาท่องเที่ยวถึง 35 ล้านคนนะครับแล้วก็นักท่องเที่ยวชาวไทยเดินทางท่องเที่ยวในประเทศถึง200 ล้านคนครั้งนะครับทำรายได้รวมถึง3 ล้านล้านบาทเนี่ยก็เป็นไปตามเป้าอย่างแน่นอนครับ
ครับว่ากรุงเทพเนี่ยได้รับยอมรับว่าเป็นเมืองท่องเที่ยวอันดับหนึ่งของโลกนะฮะ เราเลยพยายามทำเซ็นทรัลเวิลด์เนี่ย เอา art toy นะฮะ decoration ซึ่งไม่เคยมีใครทำในโลกนี้มาก่อนเลยนี่มาเพื่อดึงนักท่องเที่ยวเนี่ยทั่วเอเชียแล้วก็ทั้งโลกเนี่ยมาที่เซ็นทรัลเวิลด์เรามีความเชื่อว่า art toy กับศิลปินต่างๆที่มาจากญี่ปุ่นจีนเกาหลีทุกๆคนเนี่ยมีแฟนประจำอยู่แล้วแล้วก็เขาจะมี art toy มาประดิษฐ์ไว้ที่ลานเซ็นทรัลเวิลด์เนี่ยนะฮะจะมีซุ้มอยู่ 12 ซุ้มนะครับทำเป็นซานต้าวิลเลจตรงนี้เองเนี่ยจะเป็นสิ่งที่พิเศษที่ไม่เคยมีทำที่ได้ทำมาก่อนแล้วเชื่อว่าจะเป็น Talk of the Town ที่จะทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยจากประเทศต่างๆทั่วโลกเนี่ยมาที่ประเทศไทยมาที่กรุงเทพนะครับก็คิดว่ามาตรการรัฐเนี่ยที่จะทำช็อปดีมีคืนในช่วงปลายปีเป็นมาตรการที่อยู่ใน เวลาที่ถูกต้องมากๆนะฮะในการที่กระตุ้นให้ลดหย่อนภาษีได้ 50,000 บาทนะครับแล้วก็เราเชื่อด้วยกันในช่วงต้นปีนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีต่อเนื่องไปจากปลายปีซึ่งท่องเที่ยวอยู่แล้วเนี่ยกระตุ้นให้เกิดการท่องเที่ยวใน Q1 ปีหน้าเนี่ยก็เป็นสิ่งที่จะทำให้อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวแล้วเราจะมีรายได้จากการท่องเที่ยวเนี่ยเพิ่มเติมขึ้นครับก็คิดว่าตรงนี้ก็น่าจะทำให้ต่อเนื่องครับจริงเรามีการตรวจสอบเนี่ยนักท่องเที่ยวในเซ็นทรัลเวิลด์หรือว่าเมืองใหญ่ๆอย่างพัทยาภูเก็ตเนี่ยฮะนักท่องเที่ยวเนี่ยมาที่ศูนย์การค้าเราเนี่ยประมาณครึ่งหนึ่งได้นะฮะซึ่งเป็นสัดส่วนมากกว่าทุกๆปีที่ผ่านมาก็ต้องยอมรับว่านโยบายของททท.ที่ไปกระตุ้นการท่องเที่ยวนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่อง Middle East นะฮะทั้งเอเชียทั้งยุโรปต่างๆเนี่ยก็ได้ผลนะฮะ อินเดียนี่ก็มาที่ประเทศไทยนี่เยอะขึ้น Middle East ก็มาประเทศไทยเยอะขึ้น ก็เป็นนโยบายที่ททท.ได้วางแผนไว้ตั้งแต่เมื่อ 30 ปีที่แล้วนะก็ส่งผลให้ตอนนี้นักท่องเที่ยวที่มีกำลังซื้อนี่มาที่ประเทศไทยแล้วก็มาที่ศูนย์การค้าเราครับจนถึงปีใหม่เราก็จะมีเรื่องของกิจกรรมแล้วก็เรื่องเขาดาวนะฮะที่เป็นเรื่องสำคัญแต่จริงๆเรามีกิจกรรมตั้งแต่เดือนพฤศจิกาถึงธันวาเนี่ยมีกิจกรรมทุกวันนะฮะอยู่แล้วก็ร่วมกับทั้งททท.ร่วมกับพันธมิตรทุกคนนะฮะในการที่จะมอบความสุขเพราะว่าในช่วง quarter 4นี่เป็นช่วง festive ที่เราต้องการที่จะดึงทั้งลูกค้าชาวไทยต่างประเทศเนี่ยเข้าในที่ประเทศไทยและเข้ามาที่ศูนย์การค้าของเซ็นทรัลทุกสาขาครับงบการตลาดนี่ประมาณ 700-800 ล้านนะฮะขึ้นอยู่กับ situation ว่าเราต้อง boost ที่ไหนบ้าง แต่ที่เห็นได้ชัดก็คือว่าตัวเลขนักท่องเที่ยวที่เข้าสู่การค้าจากที่ภูเก็ตพัทยานะครับแล้วก็ที่เซ็นทรัลเวิลด์เนี่ยมีอัตราสูงขึ้นอย่างมากนะฮะในปีที่ผ่านมาครับ
ครับผมก็อยากจะเชิญชวนนะครับนักท่องเที่ยว ชาวไทยนะครับ ทุกคนนะครับก็ถ้ามีโอกาสนะครับในช่วงปลายปีนี้นะครับ ก็อย่างที่บอกว่าเป็นฤดูการท่องเที่ยวแล้วนะครับ ก็แวะเวียนมาเที่ยวกันได้นะครับ มีสิ่งที่น่าสนใจหลายอย่างว่าจะเป็น Santa Claus Village หรือแม้กระทั่งเรื่องของ art toy ต่างๆนะครับททท.เองก็จะ มีส่วนร่วมอยู่ในงานนี้ด้วยนะครับ แล้วก็อาจจะมีการแจกโปรโมชั่น แล้วก็information ต่างๆ ให้เชิญชวนทุกคนไปท่องเที่ยวทั่วเมืองไทยต่อไปนะครับ
ก็อยากจะเชิญชวน คนไทยทุกท่านนะครับมาเที่ยวประเทศไทยดีกว่าครับอย่าเราไปเที่ยวเมืองนอกเลยนะครับ แล้วก็เราพยายามที่จะสร้างสรรค์ในเรื่องของ destination decoration ที่ไม่เคยมีใครทำมาก่อนในโลกเนี่ยเรื่อง Art Toy เนี่ยฮะซึ่งสามารถจะพูดได้ว่านะฮะเราสร้างสรรค์ สิ่งที่ แปลกแล้วก็ทันสมัยแล้วก็อยู่ในเทรนด์ของเรื่องของ Art Toy เรื่องของ Pop Culture ตรงนี้เนี่ยฮะก็ทุกที่ในของศูนย์การค้าเซ็นทรัลเนี่ยท่านสามารถที่จะไปใช้ชีวิตในถ่ายรูปนะครับพาครอบครัวไปเที่ยว แล้วก็มีทั้ง Santa Village มีทั้งติดต้นคริสต์มาสมีไฟ lighting เนี่ยมากมายนะครับ ก็เชิญชวนคนไทยทุกท่านนะฮะมาเที่ยวเมืองไทยนะครับ เพื่อจะทำให้เศรษฐกิจของประเทศเราเนี่ยดีขึ้นนะครับ เราอย่าไปเที่ยวเมืองนอกฮะเที่ยวเมืองไทยกันดีกว่าครับ